อ่ะหนึ่งสองสามสี่เบาเบาถอยไหมคะเตรียมไปหดแล้วยก หดแล้วยกขวาแล้วย่ำซ้ายแล้วย่ำขวาแล้วย่ำซ้ายแล้วย่ำเอ้าขวาแล้วย่ำเหมือนเชียร์ลีดเดอร์เลยเนาะ ฮุเลฮุเลฮาฮา อ่ะ ปะปะปุงเอ้า slow อา quick slow อาปุ่ม slow อา two slow อา two and slow อา two มือหดหน่อยลูกขาเริ่มผิดแล้วซ้ายหน้า ขวาหลัง ยก กดแล้วยกขออีกสามที อีกสองที อีกหนึ่งที โอเค <laughs> เดี๋ยวครูรอครูรอครูติ๊กตัดต่อนะ <laughs> อ่ะทีนี้เล่นเกมนิดนึงค่ะได้ก็ได้ไม่ได้ก็ช่างมันเอานี่เอาไปทำการบ้านซ้อมเล่นๆนะคะครูจะทำนะคะท่าแรกแยกข้าง ท่าที่สองเป็นถอยหลังเอามารวมกันทีนี้ครูจะทำท่าแยกข้างแปดทีถอยหลังเดินหน้าแปดทีอ่ะดูครูก่อนนะ หนึ่ง และสองค่ะสามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปดโอเคไหมทีนี้พอถอยหนึ่งและสอง สามและสี่ห้าและหก เจ็ดและแปด หนึ่งและสอง สามและสี่ห้าและหก เจ็ดและแปดหนึ่งและสอง สามและสี่ห้าและหก เจ็ดและแปด ดูง่ายเนาะ ดูสบายสบาย อ่ะเครียดแล้วตะคริวกินคอแล้วลูก <laughs> อ่ะตามนะตามนะยังไม่ต้องเพลงก่อนนะเอารอบแรกก่อนนะคะอ่ะยืดตัวตรงๆนึงนะโอเคแยกข้างก่อนนะคะขอแบบอินไว้คนดูเหมือนเราอยู่บนเวทีเนาะแล้วตรงนี้เป็นคนดูเนาะมาชมเราเราก็ขอบคุณที่เข้ามาชมเรานะคะไป หนึ่งย่ำเท้าและสองเก็บมือสามย่ำเท้าแล้วเก็บมือ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเคไหมคะสุดท้ายขอถอยหลังแล้วนะตอนนี้มือยังเก็บที่เอวอยู่ใช่ไหมคะเราถอยมามือก็ยังอยู่ข้างล่างก็คือเหมือนหดศอกถูกไหมพอเราชิดเท้าปุ๊บเราก็ยกแขนย่ำเท้าย่ำย่ำแค่นั้นนะคะคว่ำมือลงนิดนึงน้องอ่าหนูยกถูกแล้วแต่หนูลืมหมุนข้อมือเท่านั้นเองโอเคไหมคะขึ้นหน้าหดแขน หดข้อศอกลงชิดเท้ายกขึ้นย่ำ สังเกตดูเวลาที่เราเขย่งเท้าเนี่ยมันมันตัวเราจะสูงขึ้นใช่ไหมเหมือนเราชูดลูกบาสอะค่ะเหมือนเราย่ำแล้วชูดลูกบาส อ่าแล้วเก็บแขนลงมาถอยชูดลูกบาส อ่าให้ชูตอนย่ำพอดีนะก้าวย่อ แล้วชิดเท้าชูด อ่าชูดอย่าลืมเขย่งเท้าค่ะห้ามไปเหยียบเต็มถ้าเหยียบเต็มมันจะตกหลุม up down โอเคนะคะเก็บลูกบอลลงมา ถอยชิดเท้าเขย่งชูดลูกบอลขึ้นไป แล้วย่ำเท้าเก็บลูกบอล ชูดลูกบอล เก็บลูกบอล ชูดลูกบอลเก็บลูกบอลอ่าชูดลูกบอลขาเท้าผิดค่ะเท้าผิดอ่าขาซ้ายเหยียบเต็มเท้าถอยขวาเก็บลูกบอล อ่าเก็บก่อนนะเอาลูกบอลเก็บลงมานะชิดเท้าแล้วชูดลูกบอลขึ้นชูดลูกบอลโอเคขึ้นหน้าซ้าย เก็บลูกบอล อ่าถ้าอย่างนี้ไม่ได้เก็บนะอันนี้ชูนะเก็บลูกบอลชิดชูดลูกบอลอ่าเก็บลูกบอลชูด ลูกบอลขึ้นหน้าซ้ายเก็บลูกบอลชูดลูกบอล เก็บลูกบอลชูดลูกบอล continue หนึ่ง ตึงตึง สองตึงตึง สาม ตึงตึง สี่ ตึงตึง ห้า ตึงตึง หกขาเริ่มเพี้ยนตึงตึงมือเริ่มช้าเจ็ดตึงตึงแปด ตึงตึงอ่าโอเค